เขาซื้อมาปุ๊บเราก็ชอบเลย
อ่า ผมจีบวันแรกที่เขาได้มาเลยบอกว่าถ้าขายถ้าขายคนอื่นเลิกคบกัน
ด้วย
ไม่เคยซ่อมเลยนะสิบเอ็ดปีผมบอกเลยนะเครื่องไม่เคยพัง
ละ ไอ้ยะ
ครับ
สีไม่เคยซ่อม
โอ้โห
สภาพนี้สิบเอ็ดปีฮะคันนี้เป็น Mazda สามสองสาม จี แอล นะ
ครับ
ปีเจ็ดแปด
ครับ
เราก็ได้เข้ามาโอ้โหตื้อเขาอยู่เกือบหกปี
เฮ้ย
โอ้
จริง
ล่ะพี่ไปกลับรถเนี่ยแล้วพี่ก็ไปบ่อยๆหกปีกว่าเขาจะขาย
จริง อ่า ตื้ออยู่หกปีไปทุกปี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็จะพาเพื่อนๆมา พอดีว่าเจอของที่มันเป็น rare item มากๆ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไร บางคนอาจจะดูเห็นข้างนอกแล้วเอ้ยดูธรรมดาแต่อยากให้ดูลึกๆนะครับ
การหลัดลับ
อันนี้ก็เป็นกาลาดลับอีกที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผมครับผมพัฒนาพลอัตศาสตร์ครับหรือเติร์กครับ
อ่า ครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ตรงเนี้ยอธิบายหน่อยดิ
ตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่อยู่อำเภอเมืองนะ
อ่าฮะ
พิกัดแถวๆวัดกุเตา
อือฮึ
ฮะ
ครับอยู่อำเภอเมือง
ประตูช้างเผือก
ประตูช้างเผือกครับ
ครับ มีสายรายงานครับ
บอกว่าบอกว่าเนี้ยมีรถแบบ
<laughs>
ที่นี่มีของเด็ด
เออมีของเด็ดๆหลายอย่าง
อ๋อครับครับครับ
เริ่มจากคันไหนก่อนมีคันไหนก่อนมีแบบเมื่อกี้ดูแล้วไม่ใช่คันนี้นะคัน
อ่า อ่า
คันนี้ก็แปลกแล้วนะคันนี้นี่คนใช้ฮาวาวนี่ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
<laughs> อ่า
ครับ
ครับครับ
ต้องชอบของแปลกแน่นอน
ครับ ครับครับ
อืม
ก็
เริ่มคันไหนดีฮะนี่อยากให้คล้องหันไปดูนี่ก่อน
ชอบคันไหนฮะชอบคันไหนผมผมผมมีอยู่ตอนนี้อยู่ติดโรงรถอยู่สองสามคันเท่านั้น
นี่นี่แค่ติดลงรถนะ
ครับครับ ครับครับ
อันนี้ยังไม่ใช่ลงจอดนะนี่แค่ติดติดไว้
ครับ อ่า
ครับ
ครับ
ดูคันนี้ก่อนอ่ะ
ครับ
คันนี้เราเดี๋ยวไปดูงาน
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ครับ
ยังไงฮะ
คันนี้เป็น Toyota ดี เอ็กซ์ ฮะ เค อี เจ็ดสิบ เป็นพวงมาลัยซ้าย
อืมดูข้างนอกดูเหมือนแบบธรรมดา
อ่า ครับ
อยากให้ดูพวงมาลัยท่านเปิดนี้เปิดนี้พี่โอ
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยครับ
ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นนะครับที่เป็นพวงมาลัยซ้าย
เหรอครับ ครับครับ
ครับ
นะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่ว่าก็แต่งก็ตามยุคตรงยุค
<laughs> ครับ
งั้น
นะครับ
ผมครับ
งั้นเราบอกตอนนี้ว่าเป็นคันเดียวในประเทศไทยถ้าใครมี
ถ้าใครมีบอกมา
ก็บอกเรามา
อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้
ครับครับผมก็ยังไม่เคยเห็นของใครเหมือนกัน
อ่าใช่แต่
อ่าครับ
มีเพื่อนอยากมีเพื่อน
อ่า
ครับ
คือเยอะนะแต่งแบบนี้ก็เยอะแต่พวงมาลัยซ้าย
ใช่
อ่า
ครับ
นะ
ครับครับ
ภายในสีน้ำเงิน
ภายในเป็นเบาะผ้าครับเป็นเบาะผ้า
เป็นบอกผ้าสีน้ำเงินคอนโซลก็เป็นน้ำเงินนะ
ผมอาจจะเรียกเป็นกำมะหยี่ก็ได้นะมันเป็นเบาะ
นะ
อืม
ผ้า ครับ เป็นภายในสีน้ำเงิน
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า อันนี้สัญชาติไหนนะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่รู้นะหรือถ้าใครมีข้อมูลนะดูอยู่มีข้อมูลก็พิมพ์ไว้
ใช่
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะขอบคุณมากอืม
ครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมฮะ เป็นเครื่อง ห้า เค
อือฮึ
ห้า เกียร์ ห้า สปีด
กริปกริปนะครับ
ครับเป็น ห้า ห้า สปีด เออผมได้มาจากรุ่นพี่ที่สนิทคนหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ เขาก็ ชอบรถ สไตล์นี้เหมือนกัน
ครับ
ผมอ่ะจีบเขาไว้ตั้งแต่วันแรกที่เขาได้มา เราก็บอกว่า
เขาซื้อมาปุ๊บเราก็ชอบเลย
อ่า ผมจีบวันแรกที่เขาได้มาเลยบอกว่าถ้าขายถ้าขายคนอื่นเลิกคบกัน
เหมือนเหมือนเหมือน เหมือนแบบเพื่อนมาพาเด็กมาแล้วชอบอ่ะ
<laughs> อ่าใช่ ผมผมชอบรถพวงมาลัยซ้ายฮะ
อ๋อ
คันเก่าก็เป็น สองจุดศูนย์สอง
ครับ
ครับ
พวงมาลัยซ้ายคันสีส้ม
อืม
อ่าฮะ คันนั้นก็ชอบ
เสน่ห์ของพวงมาลัยซ้ายเป็นไงพี่
นั้นขายไปสักพัก
เออทำไมพี่ถึงชอบขับก็ลำบากแซงก็ยาก
มันเป็น ไม่ยากนะ มันเป็นอารมณ์หนึ่งซึ่งอาจจะมีมุมมองมุมหนึ่งที่ที่คนขับด้านขวาไม่เห็น แต่ด้านซ้ายเห็น
ก็แซงซ้ายไง เวลาเราแซงซ้ายไงใช่ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราขับขวาอ่ะเราก็แซงขวาไงนี่เราแซงซ้ายไง
ใช่
เออ
แสดงว่าชอบแซงซ้ายเนี่ย
อ่าไม่เชิงนะ
<laughs>
<laughs> ผิดกฎหมายนะ
ครับ
อ่า
ก็เป็นรถที่ขับสนุก
ครับ
นะพวงมาลัยซ้ายไม่ได้ขับยากอย่างที่คิด นะครับ เราคิดว่าเราเราเก็บรถแปลกๆไว้แบ่งกันชม
อย่างนี้อย่างนี้พี่ผมพอจะเดาออก
มากกว่า อืม
พวงมาลัยซ้ายเนี่ย balance ดีกว่าพวงมาลัยขวา เพราะว่าถ่วงน้ำหนักเครื่องยนต์หมุนอีกด้านเรานั่งงี้ มันจะพอดีกัน
ก็เป็นไปได้
และคนที่ขับพวงมาลัยซ้ายเนี่ยบอกว่า สนุกกับพวงมาลัยขวาตรงที่ balance รถมันดีกว่าและคุมรถง่ายกว่า เพราะว่าเครื่องยนต์หมุนอีกทางหนึ่งเรานั่งอีกทางหนึ่ง
อ่า ครับ
ถูกไหม
ครับ
ถ้าเรานั่งฝั่งนู้นเครื่องหมุนทางเดียวมันเวลา น้ำหนักรถมันจะตกไปฝั่งโน้นแต่ฝั่งนี้มันจะ balance ดีกว่า
ก็เป็นความคิดนะครับ
เออ
อ่า
อ่าเป็นไปได้นะฮะ
เป็นได้
เป็นไปได้เป็นไปได้
พวงพวงมาลัยซ้าย balance ดีกว่าพวงมาลัยขวาในการขับนะในการขับอ่า
เป็นไปได้ ครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
อืมก็มีตกแต่งไว้บ้างอะไรอย่างงี้ไหมพี่
อ่า คันนี้เป็นโช้คแก๊ป ข้างหน้าเป็นโช้คแก๊ปปรับระดับ
ครับ
ข้างหลังเป็นโช้คแก๊ปเหมือนกัน แต่มันค่อนข้างเก่าไปแล้ว
ครับ
ผมก็เลยมีโช้คแก๊ปแรลลี่เก็บอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ลองเอามาใส่ดู เออ ใช้ได้ดีเหมือนกัน
อ่า
ก็เลย ก็เลยใช้
ครับ
ล้อหน้าก็เป็นขอบ สิบห้า
ครับ
หน้า แปด นิ้ว หลัง เก้า นิ้ว
อืม
นะฮะ
เต็ม
ออฟ เจ็ดสิบ ก็พอดีฮะ ไม่ติด
ไม่ติดเลย
ผมไม่เตี้ยมากเลยไม่ติดฮะ
ออฟศูนย์
ออฟศูนย์ ก็เป็นล้อ mirror ฮะ เราลองเอามา
อืม ลองมาใส่ดูก่อน
fitting ดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาล้อสเปคนี้สวยๆจริงๆมาใส่
อ่า โอ้โหย
อ่า
มาดูเครื่องนี้
อ่า เครื่องเดิมฮะ เป็นเครื่อง ห้า เค ติดรถ ห้า speed
สวยงาม
สวยงามสวยงามก็เก็บเดิม
ครับ
พยายามเก็บเดิมฮะเพราะรถนี่ใช้งานจริงแอร์เย็นนะ
อืม
ขับรถปกติโอ้ไม่มีปัญหาเลยใดทั้งสิ้น
ครับ
ใช้งานได้ดี
ใช่
อ่าเมื่อวานผมเห็นเลยพี่
เจ้าของรถเดิมเขาเก็บไว้ดีมากรักษาดีมาก
อ๋อ
ครับผม
ผมเลยไม่เหนื่อยฮะ ไม่เหนื่อย
<laughs>
นี่
<laughs> ไม่เหนื่อยมากก็มีแค่เราสปอร์ตและเฮล่าที่เอามาใช้เพิ่ม
อืม
เอาที่เพิ่มที่เพิ่มนะครับ
อ่าเป็นโคมเหลืองเพราะว่าพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเวลาเราขับขึ้นเขาขึ้นดอยเราก็จะเจอหมอก
อ่าฮะ
อ่าเราควรจะมีไฟเหลืองไว้หน่อย
อันนี้ก็จะช่วยได้ อืม
ถูกต้องเหมือนอย่างเช่นคันรถเบนซ์คันนู้นก็
นะดูนี่ไปดูนี่
ติดเฮล่าเหมือนกัน
ไอ้ยา
ครับ
อ่าเพราะว่าเวลาคันนั้นก็วิ่งจริง
อันนี้ก็ใช้งาน
ครับ
ใช้จริงใช้ไปหมดเลยเวลาไปแข่งรถสุโขทัยกำแพงเพชรนครสวรรค์อะไรเราก็ใช้
จริงนะครับ
ครับ
คันนี้
คราวนี้เราก็วิ่งจริงวิ่งเช้ามืดอย่างเงี้ยมันเจอหมอกมันไฟเหลืองช่วยได้ครับไฟเหลืองช่วยได้
อืม ครับ คันนี้นี่ทับแปดใช่ไหม
ครับครับแปด
อ่าอันนี้
เนี่ยตาตั้งนะ
อ่าตาตั้งอันนี้เป็นรถมือหนึ่งจากคุณพ่อเลย เราเก็บรักษาไว้นี่เพิ่งเปลี่ยนสีมาเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วโดย
อื ม
คุณโจฮะทีเจกลาดสายสี่เป็นคนทำสีให้ทั้งคัน
ครับ
รวมถึงอะไหล่แล้วก็ทุกชิ้นนะโจทำให้หมด
ฮะ
กริบมาก
เขาน่ารักมาก
ของครบมาก
ใช่
ความประทับใจในคันนี้เป็นไงบ้าง
มันเป็นความทรงจำวัยเด็กมากกว่าครับ
ครับ
ซึ่งมันเป็นชื่อคุณพ่อตอนนี้ก็ยังไม่ได้โอนเลย
คือชื่อ
ผมอยากให้เป็นชื่อคุณพ่ออยู่
เล่มนี้ตลอดเล่มนี้ก็เล่มเดิมเลย
ใช่ เล่มเดิม
โอ้
อืมเครื่องยนต์ก็ยัง
เครื่องยนต์เอ่อจริงๆเครื่องเดิมเป็นสองห้าศูนย์
ครับ
ผมถอดเก็บเอาไว้
ครับ
เหตุเพราะว่าเราใช้งานมันจริงจัง
อืมอืมอืม
ใช้เกือบทุกวันเมื่อก่อน
นะฮะ
ผมก็อยากได้เครื่องที่มันบำรุงรักษาง่าย
ใช้งานง่ายๆอ่่า
ก็เลยอาใช่ก็ใช้เครื่อง Toyota สอง เจ แซด ฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็หม้อลมเบรกเป็นของ Toyota เอ่อ Honda Accord
อืม
ตัวใหม่
แล้วเฟืองท้ายอะพี่
คนในของฮอนด้า
ฮะ
เฟืองท้ายอะ
เฟืองท้ายผมเป็น Skyline ละ
อ๋อเหรอ
โอ
ครั้บเป็น Skyline
ก็คือเหมาะกับการใช้งานเลยแหละ
ใช่
อันนี้ใช้งานได้
พี่ใช่ไหม
เฟืองท้ายรถเบนซ์ขึ้นดอยไม่รอด
เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเครื่อง
<laughs> ขึ้นเขาไม่ได้
เป็นเครื่องเจเฟืองท้ายเดิมนี่
ไม่รอดฮะไม่
โอ้รอบสูงมากเลยนะ
ไม่ขึ้น
เจเทอร์โบ
เออ
ไม่ขึ้น
ไหมพี่
ไม่ไม่เทอร์โบครับแต่เป็นสองเจ
อ๋อโอเค
แซด ขับสนุกฮะใช้งาน
อืม
ครับ
จริงไปได้ทั่วไปหมดแหละกรุงเทพกรุงเทพก็ไป
อืม
ใช่
อ่าไปถึงหัวหินไปปราณบุรีไปมาหมดแล้ว
นั่งสบายนั่งสบาย
จากเชียงใหม่
เน้นสวยด้วย
ไม่เคยซ่อมเลยนะสิบเอ็ดปีผมบอกเลยนะเครื่องไม่เคยพัง
ล่ะ ไอ้ยะ
ครับ
สีไม่เคยซ่อม
โอ้โห
สภาพนี้สิบเอ็ดปีฮะ
ฮะ
โอ้
อ่าสิบเอ็ดปี
ล้างเช็ดอย่างเดียวพอนะฮะ
อ่าเช็ดล้างอย่างเดียวต้องบอกว่า ทีเจกลาดโอ้โหทำสีถูกใจมาก
นะ
สิบกว่าปี
ถ้าทำขนาดนี้แล้วไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
ครับ
เม็ดไม่มีฝุ่นนะ
ไม่มีฮะมีพองนิดหน่อยสิบเอ็ด
ครับ
อืม
ปีแต่ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือคืออยู่สภาพตอนออกจากอู่มา
โอเคนะ
ครับ แล้ว feeling feeling การขับของทับแปดเป็นไง
จ้ะ โอ้โห นุ่มนวลฮะต้องบอกว่าติดใจนะ
อืม
ผมเลยรักเขามากรถเบนซ์มันนุ่มนวล
อือฮึ เรานั่งตั้งแต่เด็กอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
เราใช้มาจนเราเป็นคนขับ
สมรรถนะดีเบรกด
อืมี
นะฮะเพราะเราก็ปรับปรุงมัน ผมไม่กล้าที่จะใช้ของเก่า
อ่า
มากนัก
อืม
ผมไม่อยากไปไปซ่อมที่ไหน <laughs> ระหว่างทาง
ครับ
<laughs>
เอาแบบจบจบ
<laughs> ไม่เคยซ่อมฮะไม่เคยซ่อม
ครับ
ไปได้ไม่เคยกินข้าวลิงคันนี้
ไง
ไปตลอด
นี่คันนี้คันนี้ดูคันนี้ด้วย
ครับ
คันนี้เห็นอยู่แล้วเนี่ยยังไงคันนี้ยังไง
อ่ามา
คันนี้เป็น Mazda สามสองสาม จี แอล นะ
ครับ
ปีเจ็ดแปด นะฮะ
ก็ หาดูยาก
เมืองไทยเขาเรียกเอ่อ Mazda หัวแตงโมนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ไม่รู้มันเหมือนแตงโมตรงไหนนะ
มันดูกลมๆพี่ตรงท้ายมันดูกลม
แต่ก็อ่า เหรอแต่กลมๆก็มีหลายอย่างนะ
ๆอ่า
<laughs> แต่ก็ได้เข้ามาโดยบังเอิญนะเมื่อสิบน่าจะสิบสามปีที่แล้ว
ครับ อือฮึ
อ่า
อ่า
คือ ไปกลับรถแล้วก็ไปเจอเขาจอดนิ่งๆ
ที่ที่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะ
ที่เชียงใหม่ สภาพแบบ น่ารับไปไปดูมากน่ารับไปดูแลต่อ
มันดีเลยสภาพดีอ๋อสภาพโทรม
มันโซมากเลย มันต้องเอาไปดูแลต่อ
อ่า
เราก็ได้เข้ามาโอ้โหตื้อเขาอยู่เกือบหกปี
เฮ้ย
โอ้
จริง
ล่ะพี่ไปกลับรถเนี่ยแล้วพี่ก็ไปบ่อยๆหกปีกว่าเขาจะขาย
จริง อ่า วันแรกขับรถไปเจอวันที่สองขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปถามเขาไม่ขาย
เออ
อ่าเขาบอกจะเก็บไว้ให้ลูกชายใช้
โอ
อ่าให้หัดขับรถตื้ออยู่หกปีไปทุกปี
้ ล่ะ
อืมไปจนใจอ่อนอ่ะ
โอ้โหขยัน
ปีที่หกยังไงพี่ปีที่หกเขาว่าไง
เอ่อไปจน อ่ะ ปีที่หกนี่ผมเอาลูกไปซ้อนนั่งมอเตอร์ไซค์ข้างหน้าแล้วเอาหลานสาวไปฝนตกพรำๆขี่ไปน้ำตาซึมๆอยากได้รถคันนี้ กลัวลูก
กูลูกจะเปียกฝนอ๋อ
กับหลานเปียกฝนบอกขายให้ผมเถอะ เขาเอ็นดูลูกเพราะลูกเล็กมากน่ารักเขาก็เอ็นดูบอกเข้ามาหลบฝนกันก่อนมาคุยกันก่อนอ่า
อ่าเข้าทางเลย
ผมบอกผมขอไว้รักรักดูแลรักษาเองเขาก็บอกเขาขายให้
อืม
เอ็นดูผมได้เพราะลูกจริงนะ เขาเอ็นดูลูกเขามาเล่นกับลูกสนุกสนานเขาบอกเอาเอาไว้ให้ไอ้ตัวเล็กนั่ง
ละ ละเออ
ผมได้มาก็มานั่งเก็บอะไรอีกโอ้โหอีกเป็นปีกว่าจะได้ทำสีมันกว่าจะได้อะไร
ครับ
รวมประมาณสิบสามปีเป็นสภาพนี้ฮะจากเดิม
ตอนนี้คือสิบสามปีจากวันที่
สิบสามปี จากวันที่ที่เล่าให้ฟัง
จากวันที่ที่เราไปกลับรถ
ใช่
ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องนะ
ไม่มีเครื่องเครื่องโรตารี่วางเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาไปให้
อ่า
พี่ลินลินสปีดเป็นคนทำใหม่ทั้งหมด
อืม โอ้
อ่า แล้วหน้ากระจังนี่ระหว่างทาง
ครับ
ก็ไปเจอ เพื่อนใน Facebook ชื่อปรีชา
ครับ
เข้ามาทักผมบอก ผมก็มีรถรุ่นพี่หนึ่งคันเหมือนกัน
นั่นแน่
แต่ยังไม่ได้เริ่มทำ
ครับ
เขาบอกผมอะชอบหน้ากระจังรุ่นนี้ผมถามคุณปรีชาพอแนะนำให้บ้างได้ไหมเขาบอกผมมีสองชิ้นผมแบ่งให้พี่ชิ้นหนึ่งนี่คือเพื่อนระหว่างทางที่เราทำรถคันนี้นะ
ไอ้อ่ะโอ้ ได้เพื่อนแล้ว
คุณปรีชาน่ารักมาก
แล้วคุณปรีชาทำเสร็จยัง
แบ่งขายอันนี้ให้ผม คุณปรีชายังไม่ได้เริ่มทำนะกำลังเก็บอะไรอยู่เพราะว่ามันหายาก
ล่ะ มันต้องสะสมก่อนคันนี้มันต้องสองประตูนะ
ใช่ ใช่ใช่เชิญฮะ
ที่ขายบ้านเรามันคือห้าประตู
เป็นห้าประตูครับ
เป็นห้าประตูแล้วกระจังไม่ใช่แนวนี้จะเป็นแนวนอน
ใช่ เป็นนอนนอน
อ่า นี่นะ
เราก็
นี่
body ก็เน้นเดิมหน่อยนะฮะแล้วก็เบาะก็ได้ของ
ครับ
ไอ เซเว่น
อ๋ออ๋อ
เอ เอฟ ดี ไหมอ่าน่าจะเป็น เอ เอฟ ดี เอามาใส่ อ่าข้างในก็ยังไม่เสร็จฮะส่งไปทำที่กรุงเทพยังไม่เสร็จ เราก็ค่อยมาประกอบทีหลัง
รถคันหนึ่งมันไม่ได้เสร็จแป๊บเดียวนะ
ทำแป๊บเดียวมีเงินทำแป๊บเดียวไม่สนุกสิฮะ
ใช่ใช่
อ่ามันก็ไม่ได้มีเรื่องราวเหมือนที่เราจะต้องมานั่งคุยกันตอนนี้
อืม
ว่าเอาเข้ามายังไง
อ่า
มีตังทำ
ไปซื้อมาเลยทั้งคันเงี้ยไม่ได้นะเราต้องเก็บ
อ่าไม่สนุกนะไม่สนุก
ใช้เวลามี story นะครับอ่า
ครับ
เราก็มีประวัติไง
นะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะเราก็มาคุยกันว่าเออได้มายังไงมีเพื่อนมีมิตรภาพระหว่างทางในการทำรถคันนี้เขา
ฮะ
อืม
แบ่งของให้เรา
ครับ
มาแต่งรถมาชื่นชม
อืม
แล้วเขาไปหามาจากไหนว่าสองอันเนอะ
กันนี่คือคนที่ อืม
จริงๆสองอันนี่แบบ
ไม่
ถ้า
นี่ เขาไม่ครบด้วยนะขาดคิ้วโครเมียมเส้นหนึ่ง
อ๋อต้อง
แต่ผมบอกว่าเอาละ เอาก่อนละ
เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> กลัวคุณปรีชาไม่ขายให้ผม
ครับ
เอาแล้ว
เขาน่ารักผมก็แบ่งคอนโซลกลางให้เขาเพราะผมไม่ได้
ผม
อืม
ใช้คอนโซลกลางเขาก็ไปรอเก็บไปใส่รถเขา
อ๋อ
ครับผม
ก็เป็นมิตรภาพระหว่างทางในการทำรถเก่าเหมือนกัน
ใช่ใช่ ต้องแบบนะ
ใช่ครับ
ใช่ไม่ไม่รู้จักกันมาก่อนฮะ
ไม่งั้นเก็บไม่หมด
ใช่
เป็นคนน่ารักมากผมถึงบอกว่าการใช้ Facebook มันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
ใช่
ใช้ให้ให้ดีนะไม่บูลลี่กันไม่
ครับ
อ่า
ไม่ไปแกล้งกันไม่บลัฟกันในนั้นน่ะ
ใช่
อืม
คือเราเรารถเราไม่เสร็จเราก็อยากโพสต์ลงแล้วก็สนุกกับการที่เรา
เก็บนะ
ได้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 เก็บ
บางคนแบบโอ้โชว์ยังไม่วิ่ง
แชร์กัน
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรนะโชว์ไปแล้วก็
อ่า
ใช่
อ่ามีเหมือนกันจอยอะไรกัน
มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่อยากจะทำครับ
ครับ
นะฮะผมว่า เราก็ทุกคนก็มีอาจจะมีรถเก่าเก็บไว้ในบ้านอยากทำ
อืม
ใช่ใช่
เขาก็อยากมามีจุดเริ่มต้นเหมือนเรา
ครับ
อืม
นะครับก็สนุกนะฮะ
ครับ
ครับ
เราเราผมผม cheer up สำหรับคนที่ชอบรถเก่า
อ่า
ครับ
ได้
จุดประกายกันให้ให้เราเก็บไว้ญี่ปุ่นนี่ผมบอกว่าถ้าใครมีรถเก่าอย่างนี้เป็นคนที่รวยมากนะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราโดนบ้านเราเก็บภาษีรถเก่านะ
ใช่
เก็บไว้นะเก็บไว้นะ
<laughs> ผมแจ้งจอดแล้วตอนเนี้ย
ผมผมไปผมไปต่อทะเบียนผม
<laughs> เหรอฮะ
มันอะไรมันเยอะวะมีมีเก็บค่ารถเก่าแล้ว
เหรอครับเหรอครับอ๋อนี่ต้องศึกษาเพราะรถเก่ามันเยอะ
ครับ ซ่อนมาโดยที่ไม่บอกคือเขาบอกว่าจะมีประกาศใช้แต่ซ่อนมาตอนนี้โดนแล้ว
อ่า อ๋อโอ้
อืมครับผม
ก็ก็มันมีรถเก่าอีกหลายคันที่ผมเก็บไว้แปลกใจนะสุดท้ายผมมานั่งเปิดดูเล่มที่ผมเก็บเอาไว้ทุกคันปีเจ็ดแปดหมดเลย
อืม
คันเจมินี่ที่ผมกำลังทำอย่างที่เครื่องที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
อ่ะเรามาดูเครื่องเรามาดูเครื่อง
ไปดูเครื่อง
ก็ก็ปีเจ็ดแปดนะ
โอ้โห
ครับ ดูเครื่องหน่อย
นี่ก็ปีเจ็ดแปด
อ่าตัวรถปีเจ็ดแปดแต่เครื่องนี้น่าจะเก่ากว่านั้น เครื่องตัวนี้เป็นทวินอิซูซุเป็นเขารหัส
ว่า
จี สอง สอง เออ จี หนึ่งแปดศูนย์ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย
ว่าเครื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นง่าย
ผมว่าหายากอยู่นะ
นี่เป็นคือพออีซูซูแล้วเป็นเครื่องเบนซินด้วยนะ
ถ้าเป็นเบนซินครับเป็นเครื่อง twin cam
เป็นเบนซิน แล้วก็เป็นเครื่องเครื่องเก่าที่เคยอีซูซูเนี่ย เขาก็มีรถเก๋งเดี๋ยวคนจะไม่รู้ว่าเขาที่เครื่องนี้คือเครื่องที่มาจากในรถเก๋งนะ
อืม ใช่ใช่
อ่า จะบอกไอ้
คน รุ่นใหม่น่าจะรู้จัก Isuzu ในรูปแบบของดีเซล
หนึ่งจุดเก้า
ใช่ใช่
หนึ่งจุดเก้า
นี่เราไม่ได้มีแต่หนึ่งจุดเก้านะ
อันนี้เครื่องพันแปด
นะ
ฉะนั้นที่รอทำ body อยู่ก็เป็น คูเป้เป็นท้ายลาก
อันนี้เครื่องนี่พร้อมติดเลยไหมทำไว้แล้วยังฮะ
ยังฮะแต่ว่าเครื่องสตาร์ทได้
อื
อ่า
ม
เครื่องตัวนี้มีเลขคุมฮะ
อ่
อืม
รถก็มีเลข
า ไอ้จ้า
อ่ามีเลขครบทุกอย่าง
ครับ ก็คือรอปั้นนะฮะปั้นรถเก่า
นะครับ โอ้ใช้เวลา
ที่อ่านี่ก็ยังเหลือเครื่อง เอฟ เจ ที่จะใส่ Stanza
ครับ
อีกคันหนึ่ง
อือหือ
อยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่กรุงเทพค่อยๆ
ครับ
นี่
ปั้นฮะทีละคัน
นี่ดูที่เก็บอะไรนี่เป็นแค่บางส่วนนะ
อ๋ออัน
ฮะ
อ่า
นั้นเครื่องเขาอยู่ หลังกำแพงเครื่องเป็น
อืม
เอ สิบสอง เป็นคาบิลคู่
ครับ
ตัวรถอยู่ที่อู่เหมือนกันรอทำสีเป็นคูเป้
โอ้โห อ่าฮะ
ครับเราก็ค่อยประกอบเนี่ยคาบิลโรตารี่ยังอยู่นี่เนี่ยคาบิลเดิมเพราะยกเครื่องเป็นตัวเปล่าไปให้พี่ลินเขาทำ
ครับ
อือฮึ
เพราะเราใช้คาบิลตั้งใหม่
ฝาสูบข้างบนก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นแล้วสมัยนี้
อ๋อเออเออเออ
ใช่ไหมฮะ
ผมผมไปเจอแล้วก็ไปซื้อเก็บเอาไว้
ครับ
น่ารักดีนะเก็บไว้เผื่อเราได้แต่งบ้าน
อ่า
ของเก่าๆ
อ่า
อันนี้ฝาอะไรพี่
บางที
G
หนึ่ง จี ฮะแต่จะเป็นเอ่อปีที่แตกต่างกันมันก็จะเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาสีมั้ง
อ่า ครับ
สีตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ยฮะน่าจะแตกต่างกัน
อ่า แล้วตัวนี้สองพัน
อันนั้นน่าจะเป็น สาม เอส จี
อ่าฮะครับผม
เป็นสามเอสเครื่อง สองพัน นะ
อ่า
นะ
ก็ซื้อเก็บเอาไว้ ด้านหลังตะแกรงก็เป็น Honda
อ่าฮะครับ
เป็นแซด ซี ก็เก็บไว้น่ารักน่ารัก
อะไรเยอะอะไรเยอะ
อ่าก็คาบิลนี่ก็ต้อง
ใช่
ต้องพี่ลินทำ
ครับ
อ๋อ
อันนี้เครื่องด้านหลังก็มีเอ่อ แอล ยี่สิบ Turbo ด้านหลังกำแพงเดี๋ยวพาไปดู
ครับ อืมช่างก็ต้องตรงยุคนะพี่
ตัวนี้ก็ อ่าอันนี้ปากแต่คาร์บอนนะ
อ๋อ
ถ้าเห็นอ่ะเออเนี่ย ปากแต่เป็นคาร์บอนหมดทุกอัน
โอ้
เป็นของเอ่อ
ยี่สิบวาล์ว
อ่า มาปะไม่ใช่ปากแต่เป็นปากแต่ของเขาเลยครับ
อ๋อปากแดงเขาเลย
แล้วก็ซื้อกรองอากาศของแรมแอร์มาใส่
อืมครับ
เนี่ย มันก็จะเป็นยี่ห้อแรมแอร์
ฮะอ๋อกองนะ
อ่า ก็
อืม
ก็ ดูแลรักษาง่ายล้างง่าย
ครับ ฮะ
เพราะว่ารถอยู่ที่อู่ก็เลยเอาเครื่องเอาอะไรมาเก็บเอาท่อมาพันเก็บเอาไว้
ครับ
ครับค่อยๆทำ
มีมีที่เก็บด้วยนะนะ
ใช่ อ่ะ
โอ้อยู่ที่อู่อยู่ที่พี่ลินอีกเยอะเลย
ครับเห็นประตูพี่
ฮะ
ฝากพี่
อ๋อนี่ก็หนึ่ง จีอีกอีกปีหนึ่ง
นี่นี่
<laughs> อีกปีหนึ่ง
อ่าตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบ
เออ
ที่เมื่อก่อนเราจะเห็นท่อมันพาด
ใช่ใช่
ข้ามตรงกลาง แล้วก็มาทำเป็นเทอร์โบคู่ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่า ฝาก
อ่า
พาไปข้างบน
อ่ะ <laughs> ลองดู รกๆหน่อยนะ
ได้ครับ โอ้ยพี่ โอ้ย โอ
ลกๆหน่อ้ย
ย
บ้านสไตล์อู่ก็อย่างเงี้ย
โอ้โห ปกติพี่แข่งอะไรยังไงบ้างครับพี่
ลกๆหน่อย ฮะ
ปกติแข่ง
ก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาะที่รอประกอบรถอยู่ที่อู่เสร็จแล้วเราก็จะยกไปใส่
ครับ พี่ร้อนนี่มันอะไรอ่ะ
ล้อนี่ทำเอง
เออ
ล้อทำฝาดิสทำเอง
โอ้
เป็นคาร์บอน
ย ครับ
เป็นล้อขอบสิบห้า
มีทั้ง custom มีทั้งอะไรยังไง
ฮะ
เยอะเลยโอ้โหหมวก
ก็
หมวกเยอะนะ
ลกๆฮะเชิญฮะเชิญ
ขี่มอไซค์ด้วยเหรอพี่
ขี่ด้วยฮะอยู่อยู่เก็บไว้อีกที่หนึ่ง มันไม่มีที่จอด ก็ส่วนใหญ่ก็ ลกๆเก็บ <laughs> เก็บของทั่วบ้านไปหมด
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ insert
เก็บของทั่วบ้านไปหมด
โอ้โห
ใช่
นี่พี่ถ้วย
ครับ
แข่งอะไรมาบ้างครับพี่
มาผมแข่ง drag แข่ง gymkhana
ครับ
แล้วผมเป็นผู้จัดแรลลี่รายการ เอฟ ทู Thailand Championship
โอ้โห
อ่าเป็นผู้อำนวยการจัดการแข่งขัน
สุดยอด
ครับ ส่วนใหญ่ก็ร่วมสนุกกับ พี่ๆน้องๆกัน
ครับ
ตอนย้ายบ้านนี่ปวกกินไปเป็นกระสอบทิ้ง <laughs> ทิ้ง
<laughs> ครับ
เหลือแต่อันที่มันเก็บได้ มันก็จะเป็นถ้วยประจำปี
อืม ครับ
ถ้วยประจำปีก็ต้องขี่ครบสิบสองสนามถึงจะคะแนนสูงสุดก็จะได้ถ้วยประจำเพราะมันมีชื่ออยู่
อืม ครับ
มันติดชื่อด้วย
แล้วตัวงานแข่งที่พี่จัด
ผมจัดที่สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเป็นงาน drag
อืมครับผม
ครับเป็นงาน drag แล้วก็ gymkhana ด้วย
อืม
ครับครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาสูบของพี่ลินนะตัวนี้ฝาเต็มนะ
ครับ อืม
อ่าแต่แคมแคมซิ่งเลย
ฝาของเครื่องอะไรพี่ อันนี้ฝาของอะไรฮะ
แต่ว่า ของแลนเซอร์ฮะทำให้ใส่กล่องไม่ขีด แต่ตัวรถขายไปแล้ว
ครับ
ขายแบ่งให้พี่ชายไป
มือผม
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บฝาฮะ
ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะไม่ซูไม่ซูกล่องไม่ขีดเลยเดี๋ยวนี้น้อยมากนะ
กล่องไม่ขีดนะ
รถไม่มีเลยอ่ะ
เริ่มเก็บฮะ เริ่มเก็บ
พี่อันนี้อะไรทวินปัก
twin plug ครับ ผมผมทำรถแรลลี่ที่เป็น เค เจ็ดสิบ
ครับ
แวนทึบอะฮะ
ฮะ
ผมใช้เครื่องอ่า สาม ที จี
ฮะ
พื้นฐานมันเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ผมทำเป็น หนึ่งพันหกร้อย คือใช้ท่อนล่าง
อืม
หนึ่งพันหกร้อย ฝา หนึ่งพันแปดร้อย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช้ระบบเทอร์โบ
ฮะ
ใช้เป็นคาบิว
โอ้โห
เดี๋ยวจะให้ดูรูปครับพี่ลินทำเสร็จแล้วแต่รถยังไม่เสร็จ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ
โอ้ยฝาทวินปัก ไม่ค่อยได้เห็นแล้วไง
<laughs> โอ้ผมซื้อลงไป
ไม่ค่อย
กรุงเทพเป็นสิบตัวเลยนะ เก็บไว้ให้พี่ลินกรุงเทพ
เดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีเลยนะ twin plug เนี่ยนะ
ครับพี่
อ่า
ไม่ค่อยมีใครใช้แล้ว
อ่า
ไม่มีเลยอ่ะ
ครับครับ
ต้องทำงานเหรอครับ
ห้องทำงาน
โอ
ห้อง้นั่งกินข้าวสันทนาการ
ย โอ้
ปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็อยู่นั่นกันหมด
สุดยอด
อ่า อ่า นั่งตัวนี้ก็ทำเองนะ
ไอ้ยาไอ้ตัวนี้สวยตัวนี้
ครับ เฮ้ยโ
ตัวนี้ทำเอง
สวย
หยังไงครับพี่
ทำเองกับมือ
นี่นี่มาดู
แนวแนว
ตัว
มานี่
ความรู้
นี้
มานี่มานี่มานี่
ตัวนี้นี่ผมทำให้ลูกนั่งตั้งแต่หกขวบ ตอนนี้ลูกสิบเจ็ดแล้วอะ
ครับ
อายุสิบเจ็ดแล้ว มันก็ยังอยู่สภาพนี้ถลอกปอกเปิกนิดหน่อย
อื
ตัวนี้ขึ้นโมนทำไฟเบอร์กลาส แล้วก็อะไหล่ใช้อะไหล่แท้
เอานี่ไฟเบอร์
ตัวนี้ไฟเบอร์ครับแล้วข้างในเป็นโครงเหล็ก
อ๋อแล้วก็
ครับ
แล้วก็เอานี้ขึ้น
เพราะว่า เพราะว่ามันแข็งแรงไง
ฮะ
มันแข็งแรง มันนั่งอยู่โอ้โหสิบเอ็ดปีอะอยู่สภาพนี้ไม่ผักไม่หักไม่พังนะ
ครับ ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะพี่
มันอยู่ แพงแพง
นั่น
งานหลุยงานหลุย
อ่าตัวนี้ไม่ธรรมดาพี่
นี่ก็สิบกว่าปี
โอ้ย
โอ้นี้นี่
นี่ก็สิบกว่าปี
โอ้นี่อย่าได้ให้เห็นเดี๋ยวเขามาขอซื้อกลับไปนะ
โอ้โหย จะทำนี่เอาไปถ่ายคอลัมน์ก็ดีนะพี่นะอย่างเงี้ยนะ
น่ารักดีน่ารักดีก็เก็บของน่ารักน่ารักเอาไว้ฮะ
ใช่ โหแล้วมีซ้อมชุดบาส
เราใช่คือบ้านพื้นที่ความที่บ้านพื้นที่มันเล็กอ่ะ
ครับ
เราอยากเล่นมีความสุขกับลูกก็เอาซื้อแป้นบาสมาไว้ชั้นสอง
เอาไว้ในนี้เลยเล่นตรงนี้เลย
ก็เล่นเล่นชั้นสองเนี่ยเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้แล้วผมย้ายโต๊ะทำงานจากข้างบนมาไว้ข้างล่าง
อ๋อ
ครับ
มันก็เลยก็เลยต้องย้ายเขาไปอยู่ตรงนู้น นี่ก็เป็นเบาะที่รอใส่รถน่ะรถอยู่ในอู่ยังไม่เสร็จฮะก็เอามานั่งเล่นทำงานกันก่อน
อืม
นั่งทำงานกัน
ของเยอะของเยอะ
ยอด
ก็อันนั้นล้อของนเบสมนูศาสตร์ศรีพนา
เลอ
ซื้อผมไปแล้วก็เดี๋ยววันโตโยต้างานเนี้ยวันที่สิบเก้า
มัน
ยี่สิบเดี๋ยวจะมาเอา
ครับ
อ๋อเลอ
ฝากผมไว้ตั้งนานแล้วเมื่อก่อนผมมีสิบวง
อ๋อ โอ้โห
ผมขายไปชุดหนึ่งแล้วแล้วก็นเบสมาขอชุดนี้อีก
โอ
พี่ตอนนี้ต้อนนี้ราคาเป็นไงบ้างพี่ล้ออย่างเงี้ยแอดแวนแรลลี่
ชุดไว้ห้าวง ก็หมื่นสองหมื่นนะชุด
อ่า
ฮะแต่มันหาไม่ค่อยได้สภาพดีๆ
อ๋อ นู่นนู้นยังไม่ทำสีลายเดียวกันนะ
ครับใช่ใช่คืออันนั้นนะผมได้มาสองวง
อืม
นอกนั้นได้มาสี่วง
อ่า
เศษอีกวงขายไปอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ผมขายผมขายห้าวงเพราะว่า
อ๋อขายห้าวง
ผมขายไปล้ออะไหล่ด้วย
ไอ้ยา
อันนี้ก็เลยให้
อันนี้ของนเบสห้าห้าวง
อันนี้นาเบสนาเบสของนาเบส
เขาทำรถอะไรนะนเบส
โอ้ยนาเบสรถสวยๆเยอะมาก
เขาอยู่บ้านเขาอยู่ซอยเดียวกับผมเลยนะเบสอ่ะ
อ๋อเยอะมากเอาว่าถ้าไม่อยู่ที่บ้านก็น่าจะมีอีกมั้งเดี๋ยวนาเบสว่าผมเอา เยอะนาเบสนาเบสเก็บรถสวยๆเยอะ
ว่า
ครับ
สวยเยอะมาก
นู่นก็เหมือนกันเรื่องตรงนู้น
อ่าอันนั้นฝา
อ่า
อ่า
ซีเอ
ซีเอ
นั้นฝา ซี เอ ข้างบนเป็นเป็นห้อง ดูทีวีแล้วก็ห้องนอน
ครับผม
บ้านเล็กๆเก้าสิบวา
โอ้พี่พี่ทำไมหมวกเยอะจังอะพี่
ผมเป็นคนชอบหมวก
ครับ
ก็เลยประมูลบ้างให้บ้างซื้อบ้างอยู่ข้างบนอีกเป็นร้อยใบอยู่ตรงนี้อีกเป็นร้อยนี่ก็ร้อย
ครับ
แต่เราก็
collector
อยากได้อันไหนแล้วหยิบมาใส่
เยอะ
เป็นคนชอบของจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยอ่า
ครับ
ก็เอามาแต่งบ้าน
ครับมันอาจจะบทสรุปนิดนึงพี่
ครับผม
สิ่งที่พี่ทำสิ่งที่ผ่านมาในวงการรถในอะไรพวกนี้แล้วที่ทำออกมาตอนนี้ครับพี่มุมมองเป็นไงบ้างกับการพัฒนาของวงการรถบ้านเราเนี่ย
อืมจริงๆผมว่า รูปแบบการแข่งขัน
ครับ
มันก็คงไม่หนีอย่างที่เราเห็นนะครับ
ครับ
ผมว่าอยากให้เราพัฒนาด้านผู้จัดแล้วก็ผู้สนับสนุนมากกว่า
อืม
ผู้สนับสนุนสำคัญนะครับ
ครับ อ่า
ผู้จัดบางทีเราก็ ไม่มีผู้สนับสนุนเราก็ ขับเคลื่อนช้าขับเคลื่อนช้าจริงๆวงการรถยนต์ไม่ได้ซบเซาไปหรอกฮะ
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ผมว่า
อ่า
ผมว่ามันก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลามีคนชอบ มีคนอยากทำรถอยู่ตลอดเวลามันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่
ครับ
ซึ่งจริงแล้วมันน่าจะสนับสนุน
ครับ
เป็นวงกลมอ่ะผมเรียกเป็นวงกลมนะ
ครับ
คือมันจะต้องวนมาเจอกันอีกฉะนั้นทุกคนน่าจะมีใจที่ชอบคล้ายๆกันและก็สนับสนุนกัน
อ่า อ่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนเล็กคนน้อยมีกำลังมากกำลัง
ครับ
ต้องช่วยกัน
น้อย ต้องช่วยกัน
ช่วยกัน
ผมเป็นผู้จัดแรลลี่มาโอ้โหหน้าปีนี้จะยี่เข้าปีที่ยี่สิบห้า
ครับ
โอ้โห
นะครับในเขตภาคเหนือ
ครับ ครับ
นะรายการ เอฟ ทู Rally
ครับ
อืม
แล้วเราก็ได้จัด ยิมคาด้าได้จัด Drag Racing
ครับ
สมัยก่อนเชียงใหม่ไม่มีอะไรอ่ะ
อืม
เราเป็นคนกรุงเทพมาอยู่เชียงใหม่เมื่อปีสามแปด
ครับ
อืม
ตุลาสามแปดเนาะ
ครับ
เราก็เห็น น้องๆพวกคนที่ชอบรถแต่ง มันไม่มีใครทำ กิจกรรมให้เขาอะนะฮะเราก็ลด
อืม
เขาเรียกอะไรจัดระเบียบสังคมด้านรถยนต์
ครับ
เราก็จัดการแข่งขัน
อืม
นะฮะจัดแดรกก่อน
ครับ
ที่สนามกีฬาเจ็ดร้อยปีก็มีคนมาเยอะแยะ
อืม
สนุกแล้วก็จัดยาวมาเป็นสิบกว่าปี
ลา
นะฮะสิบกว่าปีใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่สมัยก่อนที่ได้เห็นกันอ่าฮะครับ
ก็มีโอ้โห รถแรงๆดังๆหลายๆท่านมาร่วมสนุก
ครับ
ครับ
อ่า
ตลอดเวลาแล้วก็มียิมคาน่าก็สนุกก็ได้พัฒนาไปหลายคน
ครับ ครับ
นะฮะมีน้องๆพัฒนาไประดับ ประเทศหลายคนเราทำแรลลี่
อืม
นานมากมีคนไประดับประเทศหลายคน
ครับ
ผมว่าอย่างนี้ฮะ
อืม
เราเราน่าจะมีผู้สนับสนุน หลักจริงๆจังๆถ้าพาดพิงก็น่าจะเป็นองค์กรใหญ่
ครับ ฮะ
ซึ่งเขาน่าจะมองเห็นนะฮะ
อืม
ฮะ
ไม่น่าจะเป็นเอกชน
ครับ
ไม่น่าจะเป็นเอกชนที่สนับสนุนพวกเรา
ครับ
เราน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นผู้ ผู้ประสานงานแล้วก็ทำให้มันสำเร็จเขาจะน่าจะสนับสนุนเรานะ
อ่าใช่
ผมว่าตรงนั้นสำคัญนะฮะ
ก็ดีมากใช่คือ
จัดแข่งรถแล้วแล้วเราต้องมาขออนุญาตเองมันขัดแย้งอ่ะ
สิ่งที่มันขาดก็คือตรงนี้แหละ ใช่ครับ
ใช่
เขาน่าจะสนับสนุนเราเราเป็นผู้จัดอ่ะเราเป็นผู้ดำเนินการแข่งขัน
คุณจะให้มันง่าย
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะ
ครับผม
ก็ฝากเอาไว้
ได้ได้พัฒนากันไป
อ่าผมว่าองค์กรใหญ่พัฒนาง่ายครับ
ครับผม
ครับครับ
โอเค
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่เปิดบ้านให้เราดูนะขอบคุณแล้วก็ให้เห็นรถ
ครับ ยินดีครับเอาไว้ อืม
แล้วก็มุมมองนะเรื่องของการ
ใช่ เราก็โชคดีได้มาเจอบุคคลในตำนาน
ใช่ใช่
อ่า
เคยมาดูงานแดกเคยมาอะไรพวกนี้
ใช่
อ่าครับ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 
ที่พี่จัดอยู่แล้วครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีมากครับยินดีครับยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.